พวกมึง กูเปิดบัญชีดูแล้ว มีมนุษย์บางพวก บุญกุศลกำลังจะหมด มึงเตรียมตัว ถ้ามึงไม่รีบออกไปทำบุญต่อบุญเพิ่ม หรือสะสมบุญเพิ่ม มึงบุญหมดเมื่อไหร่ มึงได้เจอกูแน่ในเมืองนรก ไอ้พวกชอบทำเวรทำกรรมไม่เว้นแต่ละวัน บุญกุศลไม่คิดจะทำ ไม่คิดจะสร้างไว้ มึงหมดอายุขัย บุญมึงหมดเมื่อไหร่ มึงเสร็จกูแน่ มึงจงรีบเร่งไปทำบุญนะ พรุ่งนี้วันพระออกไปทำบุญทำกุศล สะสมบุญให้มากๆ ไม่นั้นชีวิตพวกมึงจะไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์ มึงต้องมาชดใช้กรรมในเมืองนรก ไอ้พวกชั่วทั้งหลายฟังให้ดี บุญกุศลหัดทำไว้บ้าง อย่ามัวแต่ทำชั่วทำกรรมอยู่ รีบสร้างซะบุญกุศล บุญพวกมึงกำลังจะหมด ถ้าบุญหมดเมื่อไหร่ มึงเสร็จกูแน่ กูจะไปรับดวงวิญญาณพวกมึงมาชดใช้กรรมในขุมนรก ไอ้พวกชั่วไม่เคยคิดจะทำบุญทำกุศล สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ผู้อื่น สร้างปัญหาให้ผู้อื่น สร้างความรำคาญให้ผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มึงระวังตัว บุญมึงหมดเมื่อไหร่ มึงเสร็จกูแน่ มึงรีบไปทำบุญ สะสมบุญมึงเพิ่มซะ ไม่เช่นนั้นมึงได้เจอกูแน่ กูจะเอาดวงวิญญาณมึงมาชดใช้กรรมในเมืองนรก กรรมที่มึงก่อ มึงเตรียมตัว <laughs>